ลุกยังพึกพักอยู่เหมือนเดิมนะคะเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปนวดนะคะ อ๋องานเยอะโอเค ใครไปรับ โอ้ยได้ยังไงโอ้ยกำลังจะบอกว่าไปรับเขา
ตากล้อง
อะคุณ
ตากล้อง
กลายเป็นพี่แจ็คไปรับมาใช่ไหมเนี่ยโอ้ยมันบอกแม่ว่าไงรู้ป่ะ
ถ่าย คลิปได้คลิป
มันบอกว่าแม่ไปรับเองนะ
อุ้ยบัง
แม่ไปรับเองไม่มันไม่ไปให้นะ นี่ก็เพิ่งพูดอยู่แบบเลยว่า
เออ
คุยกับมันตอนตี 4
โอ้ยร้องไห้กันเลยนะ
ไม่เจอกันกี่ปี
สวัสดีค่ะพี่จอยสวัสดีค่ะ
ปีครึ่ง
ปีครึ่งน้องไม่เจอกัน
ว่าจะไม่ร้องไห้เลยเนี่ย
อะไร
โอ้ยเครื่องสำอางลง
ไม่ได้เจอกัน ไม่เจอกันปีครึ่งค่ะเรายังเพิ่งพูดกันเมื่อกี้แบบเนาะว่าเดี๋ยวพอจบไลฟ์แล้วกำลังเตรียมตัวจะไปรับเขาเพราะว่าคุยกับพี่แจ็คไว้พี่แจ็คบอกว่าเขาไม่ไปรับให้แม่ไปเองเลยเพราะว่าเขากลัวตื่นไม่ไหวเขาบอกแบบนี้ เนาะปรากฏตีสี่
ตี 4จอยนะตื่นมาตั้งแต่ประมาณเกือบตี 3แล้วพอดีแบบว่าตอบไลน์น้องน้องบอกว่าออกได้กี่โมงจอยบอกว่าเขาให้ออกตั้งแต่ตอน6 โมงเช้าโอเคอาบน้ำแต่งตัวเลยเดี๋ยวไปรับ6 โมง ก็งี้ก็เลยอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มีการบอกว่าไม่ต้องบอกแม่นะอ๋อโอเคไม่ต้องบอกแม่เขาก็มารับมาถึงก่อนที่จะ6
อืม
โมงเช้าอีกแต่ว่าจอยต้องรอแบบเจ้าหน้าที่อะเนาะ
อืม
พาตัวลงมาเพราะไม่สามารถลงมาเองได้เพราะว่าชั้นลิฟต์อะค่ะเขาจะต้องมีคีย์การ์ดเนาะก็ลงมาเองไม่ได้นั่นแหละก็เนี่ยจริงๆกลับมาได้สักพักประมาณ7 โมงไปแอบอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งไงแจ็คบอกว่ายังแม่ยังไม่ไลฟ์อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอก่อนอย่าพึ่งก็รอแล้วเข้าไลฟ์ดูสิน้ำตาแตกเลยเนี่ย
อืม เออ เลิศเลิศ
น้ำตาแตกโอ้ยอามาโอ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึง
เออ นะขายของ
งานเสร็จนะก็จะมาหาอะไรกินที่ห้างฟิวเจอร์รังสิตแถวบ้านจอยนะคะ
อันนี้ส่งไม่ใช่อะไรนะส่งไปให้วอดูนะเนี่ย
อ๋อตอนนี้เริ่มมีแล้ว เริ่มมีของกินเดี๋ยวเลนกลางเนี่ยแกมาโกยได้เลยของกิน
เป็นกลางไหน อ๋อมันจะเป็นงานขนม
ใช่เป็นร้านขนม
อ่ะเปิดแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ของกินใช่
เดินไปก็มีแต่ของกินน่าอร่อยทำใจยากมากเลยนะคะอยากกินทุกอย่างเลยนะเอาจริงๆเดินนี่อยากจะเดินซื้อทุกอย่าง
นี่ค่ะส้มตำของจอยจอยจะกินคำพูนนะปิ้งย่างจอยไม่กิน
ฮัลโหลอยู่ร้าน
ที่นี่ยังดีนะยังเป็นเมนูเมืองนอกไม่มีเมนูนะเขาจะมีQR code
ให้สแกนเลือกในมือถือใช่ไหม
ให้ใช่ใช่ไม่มี
ก็เหมือนรุ่นใหม่แล้วละมั้งอ่ะใครอยากกินอะไรสั่ง
ที่สั่งจะได้ห้าอย่าง
ยำ
อันนี้แบบไม่มี
ยำขนมจีน
ขนมจีน
ปลาร้า
ใช่ยำขนมจีน
แล้วเวลาเรา
เขาก็จะมีหมูยอใช่ไหม
สั่งเขาอ่ะ
ได้เลย
ขนมจีนหมูยอแล้วก็
เราเลือกได้
เออใช่เราเลือกได้อืม
หอม โอ้ยขอบคุณค่ะ
ตำ ถ่ายหรือยัง
แล้วเดี๋ยว
ใช
แล้วเดี๋ยว
่
จอยไปรวมคลิปเอาเอง
อันนี้ยำวุ้นเส้นอันนี้ตำหลวงพระบางเส้น
เพราะมือนิ่งๆหน่อยก็ได้
เส้นมะละกอก็จะแบบเป็นแผ่นๆอันนี้ตำหลวงพระบางอ้าวแม่ลงจานแม่เลย
นี่
พริก3 เม็ดนะแบบว่าไม่เผ็ดไงไม่เผ็ด ยังเผ็ดไหมล่ะโอ้โหดูหน้าโอ้โหฟินหน้าฟิน
ไม่เผ็ดหรอก ไม่เผ็ดหรอก
แล้วก็ตามมาด้วยยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นเด็ก
ไม่เผ็ดเหมือนกันแย่ดีจะตาย
นี่คือเดินผ่านเดินเห็น
เมื่อวานปิ้งย่างก็ได้กินครึ่งเดียวไม่ถึงครึ่งด้วยกินหมูสามชิ้นน้ำจิ้มหมดโคตรเซ็งที่ล้างกระทะแล้ว
บอกให้ไปเอาน้ำจิ้มน้องคิวมาหรอ
เก็บแล้วเด็โคตรเซ็งเลย
กินคนเดียวเหรอ ไอ้นี่บอกอยู่เปิ้ลบอกอยู่ว่าแจ็คกินคนเดียว
เออ ตอนนี้กูติด
ใส่กะปิใช่ไหมหลงมา
อยู่คนเดียวมากเลยอะ
หมูกระทะ
ทุกอย่างเลยติดใช้ชีวิตคนเดียวมาก
สบายนะ
มาก
สนุกออกใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยจะกินจะทำอะไรสบาย
ใช่ไง เอาชานมไข่มุกอะไรเนี่ยพี่โอริโนะใช่ไหมแก้วใหญ่ไม่ได้อะไร
อะไรนะ
หนูเอาชานมไต้หวัน brown sugar ค่ะหวาน 50
นี่นี่นี่อะไรนะชานมข้าวหอมอร่อยไหม
ไต้หวัน 50
ชานมข้าวหอมเหมือนคล้ายๆเป็นรสข้าว
เออเอาเนี้ย
แล้วก็ชานมข้าวหอมค่ะ ใส่มุกไหม แม่ใส่อะไร ใส่มุกใส่มุกใส่อะไรดีนะ
ไม่เอาไมโลช็อกเหรอ
ไม่ไหวแล้วจริง
ปกติถ้ากินอันเนี้ยเสร็จนะก็จะเดินออกมาหาขนมเค้ก
อะไรอร่อย
ๆอืม
แล้วก็ไข่มุก
แน่นอนมากเลยอ่ะ
ใส่เป็นเจลลี่
เอาจริงนะเมื่อกี้ไปกินส้มตำมาแล้วนะจอยอิ่มมากคือไม่สู้กับชามุกนะปกติเนี่ยถ้าเจอชานมไข่มุกเนี่ยถึงไหนถึงกัน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้ววันนี้ ไม่ไหว
มีเค้กด้วยนะ
แทบไม่ได้กินอะไรเลยนะ
แต่ก็ไม่แพงนะราคา
พวกเนสเนี่ยมันจะกินเนื้อมันจะกิน449 กัน
อันไหน 449แล้วแจ็ค 349
แต่ถ้าแจ็คกับแม่จะกิน349
เออเจ๊ก็349 พอแล้วว่า
เราไม่กินเนื้อ ไม่แต่ว่าถ้าเนี้ยมันจะได้ต๊อกบกกีเพิ่ม มันจะได้ต๊อกได้ซุป
อ๋อนี
แล้วก็พวกปลาหมึก
่
แยกต่างหาก
อุ้ยก็
ไม่มันจะได้กินพวกจุกจิก
3349
ใช่ก็เพิ่ม100
อุ้ยเจอแค่ข้างล่างก็กินไม่ไหวแล้ววะ
ไม่อันนี้มันจะได้
ไงสามแก้ว เอาไปค่ะ คนอ้วนๆทั้งหลายสามแก้ว คนไม่อ้วนไม่เอา
คนอ้วนไม่กิน
ไม่ไหว
อ่า
กินเสร็จแล้วเรามาต่อร้านเกาหลีต่อนะคะ อยู่แถวดอนเมือง
โอ้ย ดอนเมือง
นะเกาหลีร้านแถวดอนเมืองอ่ะมาดูในร้านมีอะไร มาถึงแล้ว โบราโคเรียนะ
จะมีไหมนะ
น่าซื้อตอนจะกลับอ่ะเดี๋ยวค่อยมา ใช่ตอนแบบว่าจะกลับอเมริกาเมื่อไหร่
อืม
อ๋อก็เป็นแบบมาม่าเนาะ
เราจะต้องเอาอะไรกันนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่แหละข้างหลัง
อ๋อนี่มีอันนี้
สาม
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
สี่
อร่อยมากด้วย
สี่อันนี่เอาดิ
อันนี้
นี่อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากหยิบใหญ่เลยหยิบสี่เลยอ่ะ
หมดแล้วอะ
สี่มีสี่ก็สี่
หมดแล้ว
อันนี้คือ
ทาโกะวาซาบิ
นี่แล้วไอ้นี่ไงที่เราไอ้นี่ด้วยอ่ะเออสาหร่ายอ่ะ
สาหร่ายใช่ไหม
สาหร่าย
อันใหญ่ไหม หรือเอาอันเล็ก
เหมือนกันไหม
เหมือนกันแต่แค่อันนี้ใหญ่กว่า
คนนี้ เออ หรือจะเอาอันนี้
อันนี้ มันมีสองไส้
ใช่ไหมเอาน่าจะลอง
ดีใจได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่2ของจอยแล้วนะคะ เมื่อวานตอนจอยกลับมาบ้านใช่ไหมจอยก็ไปเซอร์ไพรส์แม่นะคะ ตอนที่กลับมาน้องชายไปรับ นะคะ แล้วก็ช่วยแม่ทำงานนะคะ ก็คือไลฟ์สดทั้งเช้ากลางวันเย็น แล้วเมื่อวานก็ได้ออกไปกินส้มตำจริงๆน้องชายจอยเนี่ยเขาชอบกินปิ้งย่าง แต่จอยเนี่ยอุ๊ยนานๆเราได้กลับมาเมืองไทยเนาะพอกลับมาปุ๊บขอส้มตำก่อนเลยนะคะ ปิ้งย่างเอาไว้ที่หลัง แล้วก็พอกินส้มตำเสร็จอุ๊ยกินชานมไม่ไหวแล้ว ปกติจอยเป็นคนที่ว่าเรื่องชานมไข่มุกนะถึงไหนถึงกัน แต่ว่าแค่สัปดาห์ละแก้วเท่านั้นนะคะ ก็ไม่ไหวบอกน้องว่าไม่ไหวพอหลังจากกินส้มตำเสร็จเนี่ยก็ไม่กินอะไรอีกเลย เพราะว่าไม่ไหวแล้วอิ่มมากๆเลยนะคะ ก็กลับบ้านมาก็อย่างที่บอก มาช่วยแม่ไลฟ์สดแล้วหลังจากนั้นก็เลยนอนตายเลย เพราะว่ามีอาการปวดหัวนะคะ เพราะว่าทั้งวันเลยทำงานทั้งวัน พูดเสียงดังด้วยอะไรด้วยจอยเกิดอาการปวดหัวเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปจบให้ดูเลยนะโอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะที่เนาะจอยกลับมาเมืองไทยแล้วจอยไปกินอะไรมื้อแรกนะคะ หลังจากที่จอยเลิกกักตัวแล้วก็คือส้มตำนั่นเอง ยังไงก็ฝากติดตามช่องจอยด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูว่าคราวหน้าจอยจะลงคลิปอะไรให้ดูในระหว่างช่วงที่จอยอยู่เมืองไทยนะคะ คลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ